แต่ว่านี้เนี่ยแลกได้แล้ว Creeper Heart ครับผมแลกเป็น OP Sword ครับ damage แบบ 9,000 Attack Damage นะครับหยิบมาดิครับ อารมณ์กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ปาร์คเลิฟเกม Minecraft มันเองนะครับแล้ววันนี้ผมเรามี add-on จะมาเล่นกันครับก็ add-on นี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถแลกหัวใจได้นะครับผมเดี๋ยวดูนะโอ้โหตอนนี้แบบ <laughs> ลุง villager เต็มเลยนะครับเดี๋ยวเลือกสักคนหนึ่งแล้วกันนะครับผมคลิกขวาไปครับจากนี้นี่คุณผู้ชมมันก็จะมีแบบหัวใจให้แลกเต็มเลยนะครับซึ่ง Minecraft ในวันนี้เนี่ยเราสามารถ trade หัวใจกับ villager ได้นั่นเองนะครับผมมาอย่างแรกเลยเดี๋ยวเราแบบตัดไม้กันก่อนดีกว่านะฮะจัดไปครับผมถ้าที่ผมดูมาเนี่ยเหมือนแบบหัวใจของแต่ละตัวใช่ไหมครับก็คือเราต้องไปฆ่าไอ้เจ้าของหัวใจนั่นเองโอเคผมมาอย่างแรกนะครับก็เอากล่อง craft ก่อนเลยละกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยอุปกรณ์เริ่มต้นของเราเลยฮะ pickaxe ไม้นั่นเองนะครับโชคดีเหมือนกันนะตรงนี้เนี่ยมีหินให้เราพอดีนะฮะขุดไปดีครับเริ่มต้นด้วยอุปกรณ์หินนี่แหละง่ายที่สุดแล้วนะครับมาสามอุปกรณ์หลักของเรานะครับเอาล่ะเรียบร้อยครับผมมาอย่างต่อไปเนี่ยเดี๋ยวขอเช็คดูแป๊บหนึ่งนะหัวใจอันแรกที่เราแลกได้คืออะไรนะครับอันนี้จะเป็น heart ปกติเลยเหรอซึ่งน่าจะแบบฆ่าตัวอะไรก็ได้นะครับมาเดี๋ยวเราลองหาม็อบดูดีกว่าแถวนี้มีม็อบอะไรบ้างฮะเฮ้ยคุณผู้ชมไม่เจอม็อบนะฮะแต่เจอเป็นแบบเนี้ย Nether Ruin นะครับผมเฮ้ยมันแปลกๆว่ะทำไมม็อบไม่เกิดเลยฮะนี่ไงปลาหมึกก็ถือว่านับเป็นม็อบปะก็ใช่แหละฮะมาลองตบดูนะครับแถวนี้โอ้ยพ่นหมึกอ่ะเราได้หัวใจปะครับเหมือนจะยังไม่ได้ปะเฮ้ยมันร้อนนี่หว่าเดี๋ยวลองสู้ดูครับเผื่อเราจะได้หัวใจมานะครับจากวันนี้ก็ตอบไปดีครับขอหัวใจหน่อยเพื่อนมีหรือเปล่าฮะมีหัวใจหรือเปล่านี่ไงผู้ชมได้มาแล้วครับเป็นหัวใจของดอนนะครับผมเอาล่ะเก็บมาก่อนแล้วกันตอนนี้เนี่ยผมยังไม่เห็นแบบพวกสัตว์เลยอะพวกหมูแกะอะไรไปไหนหมดวะเนี่ยมาเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะครับปึ๊บก็จะมีขวานนะครับผมแล้วก็แบบฟินอะไรนิดหน่อยนะฮะเอาล่ะจัดว่าแจ่มฮะเฮ้ยนี่เจอน้องไก่แล้วครับม็อบที่เป็นสัตว์ตัวแรกที่เราเจอเนี่ยครับผมขอหัวใจหน่อยได้ไหมสับไปครับผมนี่ก็จะเป็นหัวใจธรรมดานะครับแล้วก็จริงๆตรงป่ามันน่าจะมีอีกใช่ไหมสวัสดีครับน้องแกะนะครับสับไปเลยไหนดูซิได้หัวใจหรือเปล่านี่ไงตอนนี้เรามีหัวใจอยู่5แล้วนะครับ villager อยู่ไหนวะเมื่อกี้แบบเห็นมันอยู่รอบๆเลยนี่หว่าอ่ะสับเพิ่มก่อนแล้วกันฮะนี่ได้หัวใจเพิ่มละนี่ไงเจอลุงแล้วครับลุงมันแบบอยู่ทุกที่เลยเป็นไปได้ไงวะเอาล่ะลุงขอลองแลกหน่อยนี่อย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นเอาหัวใจมาแลกเป็นแอปเปิลเหรอ heart apple นะครับหยิบมาดิครับเจ้าวันนี้ไหนลองกินดูซิเป็นยังไงนะครับสีนี่แบบสดใสมากแล้วผมกินไปครับโอ้โหผู้ชมดู option ที่เราได้ดิโคตรเยอะนะครับอะไรวะเนี่ยเหมือนแบบได้มันทุก option เลยปะโกงเกินคุณผู้ชมแต่ถือว่าดีเลยฮะเป็นการแลกที่คุ้มค่านะครับผมซึ่งอย่างต่อไปเนี่ยเราสามารถเอานี้มาแลกเป็นเหล็กได้ด้วยนะครับแต่ว่าไม่พอแล้วว่ะ <laughs> เหมือนเราจะแลกไปหมดแล้วนี่ตอนนี้เหลือ4ใช่ไหมเอานี้มาเพิ่มก่อนแล้วกันแล้วก็อย่างต่อไปฮะเดี๋ยวเรามาหาม็อบเพิ่มดีกว่านะครับผมเดี๋ยวผู้ชมวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่านะฮะนี่ไงเจอแล้วสับไปดีครับเดี๋ยวเราตามหาให้มันครบเลยนะครับสำหรับแบบเอาไปแลกเป็นบล็อกเหล็กนะครับผมเอาล่ะตอนนี้เนี่ยได้หัวใจมา9แล้วนะครับมาลุง villager อยู่ไหนนะนี่ไงเจอแล้วครับมาแลกเป็นบล็อกเหล็กกันเลยนะครับผมจัดไปนี่ได้มาแค่หนึ่งเองเหรอหัวใจรู้สึกแบบจริงๆถ้าเราเจอม็อบเยอะเนี่ยมันไม่ได้หายากเลยนะฮะเอาเป็นว่าอัปเกรดอุปกรณ์ก่อนแล้วกันครับผมจัดไปเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์เหล็กนะครับของหินนี่คือ bye bye เลยครับผมซึ่งจากที่ดูเนี่ยมันจะมีแบบมีวัวด้วยใช่ไหมซอมบี้นะครับผมดอนก็มาแลกเป็นปีกได้ครับผมนี่ creeper แลกเป็น firework นะครับหรือพลุนั่นเองมีอะไรอีกอะเฮ้ย Enderman เหรอแลกเป็น End Portal เลยนะครับอันนี้ก็แลกเป็น Eye of Ender เฮ้ยเดี๋ยวนะบล็อก Netherite ครับผมแล้วก็ OP Sword เหรอวิดู damage ดิ 9,000 เลยนะครับหัวที่ต้อง craft ให้ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้จุดหมายของเราน่าจะอยู่ในเหมืองนะครับผมล่าพวก monster นั่นเองเดี๋ยวหาเหมืองลงแป๊บนึงนี่ไงผู้ชมอลังการแน่นอนครับไปไหนดูซิจะมี monster แบบตัวอะไรรอเราอยู่บ้างนะฮะลงมาดิครับเฮ้ยเดี๋ยวไม่เจอสักตัวเลยเหรอเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยเลยต่อครับจากวันนี้เราต้องหา monster ให้เจอนะครับนี่ไงเกิดแล้วมาดิครับขอหัวใจหน่อยได้มุ้ยเฮ้ยโอ้โห ทีเดียวตายเลยคุณผู้ชมอ๋อแบบเรามีไอ้นี่ด้วยนี่หว่า strength นะครับก็คือตบแรงนั่นเองกินเพิ่มไปครับ hard apple นะครับผมของโคตรดีผมบอกเลยไงเจอ creeper แล้วครับหัวใจ creeper นี่คือแบบโหตัวเต็งเลยคุณผู้ชมมันสุดยอดมากอะมาเด้ตอนนี้แบบตัวอะไรก็ได้ฮะขอหมดอะหัวใจอะขอหัวใจหน่อยได้ไหมซอมบี้ฮะแบ่งหัวใจมาให้เราหน่อยนี่แหละในคลิปนี้เนี่ยเป็นเหมือนแบบการล่าหัวใจนะครับผมลึกๆนี่น่าจะมีนะผมว่าแต่แบบเวลากระโดดเนี่ยไม่ต้องระวังอะ fall damage เลยนะเพราะแบบมันล่อนลงช้าๆเลยเนี่ยเอ้าไม่มีแล้วเหรอเนี่ยซอมบี้มาเพิ่มแล้วครับเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหไล่ฆ่าลุง villager ทำไมอะลุงทำอะไรให้นายวะเพื่อนเฮ้ทำร้ายลุงทำไมนี่เอามาเลยโอ้หัวใจ41แล้วครับข้างเยอะเลยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราหาลุงแป๊บนึงเดี๋ยวลองแลกดูดีกว่าฮะแต่ว่าเราเนี่ยยังไม่เจอ Enderman เลยนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปหาที่ Nether ก็ได้เนาะเอาเป็นว่า creeper นะครับขออีกตัวนึงแล้วกันมาได้ว่า18แล้วผมแลกของกันเลยดีกว่านะมาลุงขอแลกหน่อยอย่าเพิ่งตายนะลุงลุงชอบโดน monster ลุมฮะบอกว่าลุงเนี่ยค่อนข้าง hot นะครับผมเฮ้ย spider ไอ้ก็เหรออย่าเพิ่งทำร้ายลุงแลกเลยแลกเลยมาอย่างต่อไปนะครับแลกเป็นบล็อกเพชรได้คุณผู้ชมโอ้โหโคตรรวยครับผมกดมา1อันเลยฮะต่อไปก็จะเป็นนี่แล้วกันนี่ขาพูได้ครับปึ๊บแต่ว่า drown ยังไม่พอนะครับผมเอาล่ะประมาณนี้แล้วก็ขอแอปเปิลเพิ่มแล้วกันนะครับนี่แอปเปิลมันแบบมีประโยชน์เยอะได้เพชรมาแล้วนะครับต่อไปครับเป็นก่อนเลยแล้วกันไหนดูซิแตกมาได้เท่าไหร่ครับโอ้โหเกือบ2ชุดอะเยอะมากฮะมาดิชุดเกราะของเรามีเท่าไหร่เอามาให้หมดครับแล้วก็อัปเกรดอุปกรณ์เลยดีกว่ามาแต่ว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาคือไม้หมดเลยครับ <laughs> ลืมตัดไม้มาเผื่อไม้หมดแล้วเอาเป็นว่าใส่เกราะก่อนแล้วกันครับนี่เรียบร้อยเดี๋ยวเราขึ้นไปหาของกันดีกว่าฮะโอ้ monster เยอะมากเลยอะคุณผู้ชมเยอะแบบนี้ก็ดีแล้วฮะเวลาหานี่หาไม่เจอนะว่าไง skeleton อยากมีเหลืองเหรอครับฮะอยากมีเหลืองเหรอนี่ไง Enderman เจอแล้วครับขอหน่อยเพื่อนเฮ้ยเจอ2ตัวเลยฮะโอ้โหโชคดีจัดนะครับตบไปดิเอาหัวใจของนายมาเพื่อนขอหัวใจหน่อยได้ไหมไอ้นี่ด้วยฮะ creeper เนี่ยแลกดาบ OP ได้นะเอาล่ะเดี๋ยวเราขึ้นมาตรงนี้แล้วกันนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปหา drown กันดีกว่าเพราะแบบพอดีว่าอยากได้ปีกนะครับผมถ้าเป็นตรงนี้จะมีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองหาแป๊บนึงขอเจอ drown หน่อยได้ไหมอ่ะลุงนี้น่าจะเข้าเยอะกว่านี้ฮะหาไม่เจอเลยเนี่ยผู้ชมเจอแล้วครับดำลงไปดิครับเจ้าวันนี้ขอหัวใจหน่อยได้มุ้ยเฮ้ขอหน่อยครับผมอ่ะจริงประมาณนี้น่าจะพอแล้วนะผมว่าขึ้นมาก่อนฮะตอนนี้มีเท่าไหร่อ่ะ17นะครับผมขอนิดนึงแล้วกันเผื่อไว้ฮะเฮ้ยจะปาหอกก่อนใจเย็นได้ไหมค่อยๆคุยกันครับโอเคหนีดีกว่าผู้ชมไม่อยู่แล้วไป bye bye นะ drown นายหมดประโยชน์แล้วมาเจอลุงพอดีนะครับแลกปีกก่อนแลกปีกก่อนขอปีกหน่อยนี่ไงได้แล้วครับแลกมาดิครับเอ้ยหยิบผิดต้องหยิบตรงนี้ครับผมใส่เลยละกันมาเดี๋ยวจะบินดูนะครับว่าแถวนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมภูของเราจะวันนี้บินไปดิครับฟึบเฮ้ยมีหมู่บ้านด้วยนะครับแล้วก็ประตู Nether ก็พร้อมเลยว่ะโอ้โหมันดีอย่างนี้นี่เองนะฮะมาเนึงเดี๋ยวลงก่อนลงมาตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวดูซิมีของอะไรหรือเปล่าฮะฟินนะครับผมค่อนข้างเยอะเลยอะแล้วก็ทีนี้โอ้โหเดี๋ยวไอ้ลุงนี่เราจะโดนฆ่าอีกแล้วเนี่ยลุงนี่แบบเนื้อหอมตลอดอะสาวๆเข้าหาเยอะครับดูเด่นปะไหนดูซิเราเหลืออะไรบ้างฮะนี่ไงผู้ชมเอา Enderman เนี่ยมาแลกเป็นแบบ End Portal ได้นะครับจัดไปทีนี้ก็ไม่ต้องไปหา stronghold แล้วนะครับผมอย่างต่อไปฮะมีอะไรอีกครับผมเอ้าทำไมมันเลื่อนได้แค่นี้วะหรือว่ามันยังไม่อัปเกรดวะเนี่ยอ๋อเนี่ยมาแล้วโอ้โห Enderman พอดีเลยฮะแลกเป็นแบบว่า Eye of Ender 16 อันนะครับจัดไปเด้ต่อไปครับผมก็จะเป็นหัวใจของ ghast เหรอซึ่งเราจะต้องไปNether นะครับแต่ว่านี้เนี่ยแลกได้แล้ว Creeper Heart ครับผมแลกเป็น OP Sword ครับ damage แบบ 9,000 Attack Damage นะครับหยิบมาดิครับโหไหนลองถือหน่อยเท่แค่ไหนนะครับเฮ้ยผู้ชม ถือปุ๊บ lag เลยอะอะไรวะเนี่ยเหมือนแบบภาพมันชัดเกินไปหรือเปล่าฮะไม่รู้เหมือนกันนะแต่แบบค่อยถือตอนสำคัญแล้วกันครับผมเอาล่ะเราต้องการจะไป Nether นะฮะแต่ตรงนี้ก็ยังไม่พอว่ะเอาล่ะเราจะวางเพิ่มนะครับปึ๊บตรงนี้ก็ต้องทุบออกด้วยเดี๋ยวผู้ชมตอนนี้เนี่ยเรากำลังซ่อมไอ้นี่อยู่ครับผมเป็นประตูอ่ะ portal นะครับวางลงมาแบบนี้โอเคขาดอีกอ่ะแค่2นะครับซึ่งตรงนี้มีลาวาเหรอว่าทำถังน้ำก็ได้นะขอเหล็กหน่อยเดี๋ยวน้ำมาราดแป๊บหนึ่งนะจัดไปครับคุณผู้ชมน้ำอยู่ไหนวะนี่ไงบินมาอย่างไวเลยครับตักมา1ถังครับผมแล้วก็บินกลับไปจุดหมายมีแค่นี้แหละน้ำถังเดียวนะครับว่าไหนๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวลอง test ดาบดูแล้วกันนะครับ creeper ขอลองตบหน่อยทีนึงครับปึ๊บตายครับผมดาบเดียวจอดนะครับแต่ว่าเวลาถือเนี่ยมัน lag มากเลยอ่ะไม่รู้ทำไมฮะโอเคครับผมเป็น obsidian ไปขาดอีกแค่2บล็อกฮะแต่แบบเราไม่ได้ขุดเร็วมาหรอวะคุณผู้ชมน่าจะใช่ฮะไม่งั้นแบบน่าจะขุดเร็วกว่านี้นะวางน้ำเข้าไปครับผมอีกบล็อกนึงเรียบร้อยฮะเอามาวางกันเลยดีกว่ามา1แล้วก็2ตรงนี้ครับเนี่ยเหล็กกับ flint พอดีเลยครับเจ้าวันนี้มาเฮ้ยเดี๋ยวจริงๆมันก็มีอยู่แล้วนี่หว่าไม่เป็นไรลืมฮะจุดไปดิครับเอาล่ะถึงเวลาลุยเลยฮะเราไปฆ่า ghast กันดีกว่านะครับผมโผล่ในไหนวะเนี่ยโดนขังอยู่ข้างในหรอไม่เอาดิบินขึ้นมานะครับโอ้จริงด้วยคุณผู้ชมอ๋อนึกว่าโดนขังออกมาได้อยู่ฮะไหนดูซิเจ้า ghast อยู่ไหนครับผมหาก่อนหาก่อนแต่ว่าพอมี night vision เนี่ยมันสว่างเกินไปนะตบไปทีนึงก่อนนะผมตายเลยไหนดูซิดับหัวใจให้เราหรือเปล่านะฮะอยู่ไหนวะนี่ไงนี่ไงได้แล้วได้มาเป็น3นะครับแต่ว่าผมจำไม่ได้ว่าต้องใช้เท่าไหร่อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวหาเพิ่มก่อนโอ้โหมันแดงเลยอ่ะมี night vision แบบอยู่ Nether นะฮะฮัลโหลครับ ghast ขอสู้ด้วยหน่อยได้ไหมนี่มาตรงนี้ดีกว่าสว่างดีฮะผมว่านะไอ้ดาบเนี่ยเก็บไว้ก่อนดีกว่าใช้นี้ก่อนดีกว่าฮะคือมันไม่ lag ดีไงแล้วก็พุ่งไปดิครับตบไปเลยเฮ้ยช้าตายครับผมได้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ยเก็บมาฮะได้มา5แล้วนะครับผมที่ Nether เนี่ยลุง villager มันจะเกิดหรือเปล่าวะไม่แน่ใจอ่ะยังไม่เห็นเลยฮะเอาเป็นว่าจากวันนี้พุ่งไปชนเลยครับผมเรียบร้อยลุง villager แถวนี้มีไหมนะเหมือนจะไม่เห็นเลยนะครับเก็บไปเผื่อแล้วกันเนาะตอนนี้มี7แล้วครับผมเก็บมาเพิ่มไปเป็น10ฮะโอเคน่าจะพอแล้วแหละทีนี้ก็หาทางกลับดีกว่าฮะซึ่งผมเนี่ยลืมจุดเดิมไปแล้วว่ะหาจุดใหม่แล้วกันเฮ้ยเจอ fortress ด้วยว่ะคุณผู้ชมแต่จุดใหม่เรามันไม่ได้อยู่ตรงนี้อะดิคุณผู้ชมฮะผมเนี่ยได้ใช้วิธีที่สุดยอดเลยนะครับก็คือการฆ่าตัวตายกลับมานั่นเองนะครับผมมาง่ายสุดแล้วอ่ะเอาล่ะลุงเดี๋ยวเรามาขอแลกของเพิ่มสักนิดหนึ่งนะฮะของที่แบบกลัวจะไม่พอนะครับผมแอปเปิลนี้เลยขอมาหน่อยนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยเรายังไม่เจอเจ้าวัวเลยนะยังไม่ได้แบบหัวใจวัวมาแลกเลยอ่ะขอเจอวัวหน่อยแล้วกันฮะอยู่ไหนวะเฮ้ยนี่เจอแล้วน้องวัวของเราครับผมขอหน่อยขอหน่อยอยากเจอมานานแล้วฮะไปคุณผู้ชมแลกของกันดีกว่านี่แลกเป็นแอปเปิลทองนะครับจัดมาดิครับโอเค17ครับผมแล้วก็ทีนี้เนี่ยพลุเราอาจจะไม่พอนะฮะขอเพิ่มซะหน่อยแล้วกันเอาล่ะประมาณนี้ฮะว่านี่ไงเราจะแลกนี่หว่าแลกเป็น netherite นะครับเฮ้ยมันจะแค่หนึ่งเองเหรอโอ้แล้วผมหามาตั้งเยอะครับผู้ชมเดี๋ยวขออัปเกรดก่อนแล้วกันฮะกล่อง craft ก่อนเลยนะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยsmithing table นะครับผมวางแบบนี้ใช่ปะนี่ไงมาละอัปเกรดของกันดีกว่าฮะเปลี่ยนเป็นnetherite นะครับได้เท่าไหร่เนี่ยโอ้โหเยอะจัดเยอะเกินทิ้งขยะไปก่อนเลยครับเจ้าวันนี้เนี่ยอ่ะไม่ต้องการฮะและเราก็มาอัปเกรดกันดีกว่านะครับผมอัปเกรดชุดเกราะไปด้วยนะครับเจ้าวันนี้เอาให้หมดครับผมเรียบร้อยมาได้แล้วฮะใส่กันดีกว่านะครับผมแต่ว่าเราจะไม่ได้ใส่ตรงตัวนะเพราะเราเนี่ยใส่เป็นปีกนั่นเองเอาละดาบอันนี้นะครับไหนถือใหม่ดิโอ้โหถือยังไงก็ lag ว่ะเก็บไว้ก่อนนะครับ lag จริงอะไรจริงนะคุณผู้ชมมันดูออกเลยอ่ะอย่างต่อไปเนี่ยมาเรามาวางอันนี้กันเลยดีกว่านะครับวางไปโอเคไม่ต้องหาเลยครับ stronghold เนี่ยสร้างกันเลยครับตรงนี้เนี่ยใส่เข้าไปนะครับฟืบ Eye of Ender ทั้งหมดอ่ะ12ดวงของเรานะครับเรียบร้อยนอนเดียวปะวะแต่ไม่มีเตียงนี่หว่าเพราะฉะนั้นก็โดดไปเลยดีกว่านะครับ let's go มาดิครับจากวันนี้นะฮะขอขุดก่อนเลยนะครับผม ขึ้นไปแล้วก็บินขึ้นมาเลยดิครับจากวันนี้โอ้โหได้พุ่งไปไหนวะว่าขอลองดาบแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมดาบ OP ซอนนะครับโอ้โหแหลกแหลกแหลกแป๊บนึงแป๊บนึงไก่เดอร์แมนสักตัวก่อนแล้วกันนะครับพี่ชาตายเรียบร้อยครับผม แรงจริงแรงจริงเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหบินโฉบมาเลยเหรอขอทำลายเสาก่อนแล้วกันฮะพุ่งไปดิครับถ้าเราโดนเราจะเจ็บปะวะกินอันนี้ไปก่อนแล้วกันระเบิดเอาเลยฮะน่าจะง่ายดีแต่วันนี้โดนไปดิครับระเบิดไปเอ้ยตายเลยเหรอโหดแบบนี้ไม่น่าได้แล้วฮะแป๊บนึงขอธนูหน่อยครับผมสงสัยต้องใช้แล้วแล้วก็ทีนี้เนี่ยหาลูกธนูเพิ่มแป๊บหนึ่งนะครับขอหน่อยครับขอหน่อยได้ไหมเฮ้ยเอาธนูมารวมกันเนี่ยผมมา13 ลูกนะครับตอนนี้เนี่ยน่าจะพอแล้วนะผมว่าเราไปลุยกันใหม่ดีกว่านะครับง้างไว้แบบนี้เฮ้ยเสือแล้วก็ยิงไปดิครับเอ้าไม่ระเบิดเฉยเอาใหม่เอาใหม่ ระเบิดไป <laughs> คือเมื่อกี้โดนเข้าไปแบบเต็มๆมันคือตายเลยนะครับมันโหดมากเลยอ่ะผมคิดว่าแบบเรากินแอปเปิลนี้มาแล้วเนี่ยมันจะไม่เป็นไรไงเอาเป็นว่ายิงไปก่อนฮะพังให้หมดครับผมพังหมดไม่ให้เหลือนะครับเรียบร้อยอีกนิดเดียวผู้ชมยิงเข้าไปฮะลูกธนูจะหมดยังวะเนี่ยเฮ้ยหมดแล้วเหรอต้องลุยกันหน่อยแล้วผู้ชมกินไปก่อนครับฟึบเอาบล็อกมากันนะครับน่าจะช่วยอยู่นะโอเค <laughs> ไม่โดน damage เลยแบบนี้แล้วก็ลงมาตรงนี้นะครับจัดไปลงมาดิวางน้ำไว้นะครับระเบิดไปโอเคไม่ตายแล้วครับผมเหลือแค่ตรงนี้เท่านั้นวางน้ำไปแล้วก็บึ้มนี่ครับเรียบร้อยเหลือศึกดวลกับมังกรแล้วครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอลองตบตามปกติก่อนแล้วกันเนี่ยตบไปที่หน้าเลยนะครับเจ้านี้ก็แรงใช้ได้อยู่นะผมว่าแต่ต่อไปเนี่ยต้องลองอันนี้แล้วว่ะดาบที่แบบแหลกจัดเลยฮะตบไปหนึ่งทีครับผมเฮ้ยหนึ่งทีตายเลยเหรอโคตรแรงคุณผู้ชมดูดิแต่ว่ามันแหลกจริงนะคุณผู้ชมผมก็ไม่รู้ว่าทำไมอ่ะทำไมมันแหลกจังอ่ะดูดิแต่ว่าพลังนี่คือของจริงนะครับผมซึ่งกระโดดกลับกันดีกว่ามาว่าไหนๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราลองเป็นแบบสู้ Wither ด้วยแล้วกันนะครับ summon เลยเอามาลองสู้หน่อยเพื่อนไหนดูซิดาบนี้เนี่ยจะทีเดียวจอดหรือเปล่านะครับก็มาดิครับเราจะบินไปตบมันนะครับผมไปไหนลองโดนหน่อยเพื่อนจะตายเลยหรือเปล่าเฮ้ยชะดาบเดียวฮะเอ้ยไม่โดน <laughs> ไม่โดนอ่ะเฮ้ยตัวนี้มันจูเก่งว่ะโอ้โหโดนดาบเดียวจอดเลยฮะดูดิจากกันไซตามะนะครับนี่น่าจะเป็นดาบที่แบบว่าโหดที่สุดในเกมแล้วนะครับผมโอ้โหไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรเนี่ยโดนดาบเดียวจบหมดฮะโอ้แต่โยนทิ้งไม่ได้ว่ะขนาดโยนยังแหลกเลยโอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครเนี่ยอยากเล่น add-on นี้นะครับผมก็ลิงก์โหลดเนี่ยอยู่ใต้คลิปเลยครับสามารถโหลดไปเล่นได้เลยครับผมโอเคผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยคงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ